กูลูกกูฮิปแก้ขนม
เหมือนว่า สบายดีพี่น้องสบายดีเพื่อนครูทุกคนเด้อ
ได้
อ่ะบังเนาะ
สบายดีสุผู้สุคน
มา
ตัวแนวกิน
กราบนมัสการหลวงพี่ ทางกรุงเทพ มื้อนี้สิมารีวิวของฝากหลวงพี่ว่าเพิ่นได้หยังมาให้แหน่ มีแป้งนัวให้อยู่บ่มาซอยงานเฒ่าพ่อนี่นะ
<laughs>
ถามหาแต่เป็นนัว
ต้องการแป้งนวดด่วนพี่น้องเอ้ยแบบว่ากินแต่แป้งนวดปลอมทางลาวมันเหม็นนิดหน่อยมันบ่แซ่บ
บ่แม่นปลอมดอกเขาเฮ็ดออกมาแบบใหม่
เป็นไง
มันก็แบบนี้แหละของแท้แล้วมันหักเม็ดน้อย
ใส่สามบ่วงก็ยังสิซื้อใส่สี่ให้ก็คัก
กินเลย
ต้องการแป้งนัวแหละพี่น้องเพราะว่า ต้องใช้งาน เนาะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ
นี่มา
งานก็ผ่านไปแล้วด้วยดี เหลือแต่
งานแจกพี่น้องบัดนี้
งานแจกข้าว แล้วก็ ขออันแผ่บุญแล้วก็ บอกบุญนำเบิดสุผู้สุคน สิได้ตั้งกองบุญมื้อวันที่เจ็ดวันพุธพี่น้องเอ้ย
วันพุธ
เก็บดู เนาะเก็บดูกระพอเก็บดูพระธาตุเนาะ วันพุธใครอยู่ใกล้อยู่ไกลครับ
ไปเฮ็ด ทงหมา
โมทนาบุญมาได้
ขอบคุณล่วงหน้าเนาะพี่น้อง
ร่วมทำบุญ ร่วมทำบุญนำอีพ่อได้เนาะพี่น้องสาธุบุญนำเบิดทุกคนที่
แล้วก็
ซอยเรืองานศพมาเมื่อวานนี้เนาะก็หลายคนเติบอยู่
จนจำบ่ได้เว้ยมันหลายคนเกิน
เนาะก็ จนจำบ่ได้หลายคนหลายคนโพด เนาะขอบคุณหลายๆสิกลับมาเบิ่ง
พี่น้องก็หาพัน
มาแล้วสิเว้าใหม่
แล้วก็
มาแล้วสิไปไล่เบิ่งใหม่ว่ามีไผแหน่
ไอ้ ขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับป้าสุรินทร์ส่งเงินมาซอยงาน ไอ้ซบถอพอสองพันป้าขอบคุณหลายๆเด้อให้อยู่ดีแพง
ขอบคุณเบิดสุคน
ให้เจ้าสวงเจ้าเศร้าเด้อเป็นรูปพวมแพร่ก็ได้
ขอบคุณเบิดสุคนที่ ช่วยงานศพพ่อเมื่อวาน แล้วเราก็บอกบุญต่อเลยถ้า
เป็นอีปี
เกิดว่าอยากทำบุญ ทำบุญมื้อแจกข้าวเก็บดูของพ่อเนาะ วันที่เจ็ดวันพุธวันที่เจ็ด เนาะร่วมอนุโมทนาบุญนำกันพี่น้อง สาธุ มาแกะกล่องว่ามีแป้งนัวอยู่บ่
ข้ามน้ำข้ามทะเลมาเด้อพี่น้องเด้อ
มาจากกรุงเทพพู้นอันนี้นะเดี๋ยวพี่น้องว่าสิสนใจเพิ่นสิว่าฝากมาทางใด ฝากมาเลยแบบว่าข้ามฝั่งมาเลยเราก็ไปเอาอยู่ฝั่งนี้
ฝั่งลาวเลย
แต่ว่ามันก็เสียแพงแหน่อันนี้นะเท่าไหร่สามร้อยบ่
สามร้อย
กล่องตัวนี้สามร้อยค่ะฝากมา
ป้าสมาหน่อย
เอามาพี่มาทางไหน
แม่อีบูมาอยู่เขาบู
มาพี่ลูกมาพี่
อีแม่ไปค่ะ
มาพี่
ไปสวรรค์สวรรค์
สวัสดีพี่น้อง
เบิ่งงานเอาจืดขันหมากมาให้แม่ด้วย
เอา
ออกไปสบอย
นี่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 
ก็ได้หยาแกแล้วลูกง่ายใช่
นี่นะลูก จุ๊บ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 
จืดขันหมากมาให้แม่ด้วยเอาโอดีโอให้เรากิน
ขอบคุณอะไรนะหลวงพี่เด้อ แล้วก็ให้ส่งมาเรื่อยๆเด้อ ร้านสาวเจ้านะ
ขอบคุณมากว่าครับขอบคุณหลายๆลุงพี่
แล้วก็ขอบคุณแทนน้องเทนนำเด้อหลวงพี่เด้อแต่ว่าท้องน้องเทนท่านท่านละหอดดอก
เอาที่ยังบ่หอด
จาก
อันนี้ด่วนว่าจังมาฮอด
แล้วว่ากะ
สงสัยด่วนอยู่ดิจัง หาฝากทั้งสามร้อยกว่าผม ด่วนนั่นนี่นะ โอ้ยบังนะโอ้ยมันสิบาทมือลูกมันสิบาทมือ
ไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรไว้เนาะ
หอดเปิดลายมือแล้ว
นี่นี่นี่
มาอยู่เฮือนป้าแต่สองคืน
ให้เรากินบ่จองเลย
ดึงออกนี่
เราสิกินบ่
ดึงออกนี่
ร้อยปลาน้ำให้เป็นไง
อีแหลนบ่อยู่แล้วเขาบ่จักว่า
จุ๊บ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 อุ้ยไพ่นี่
ได้เรากิน กินบ่จองแล้วมันก็เศร้า
เบิ่งในลูก
มึงพามันลงมาส่งเตียง
มันก็ซุ่ม
แงบ
ไป
แงบแงบ
มินนี่มาสบายดี
แงบแงบแงบ
เร็วๆสบายดีป่าลุง พี่พี่พี่
ตีมานั่งข้างหน้าพี่ลูก
อ่ะสบายดีป่าลุงกันสวยๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก้มหัวลง
พี่พี่พี่มาพี่ลูกพี่
ไป
นั่งลง
สบายดี
นมัสการค่ะหลวงลุง
อ่ะ
บอกตามลุงนะ
สมัสการเลย เอามา
นมัสการหลวงลุง
สมัสการเลย
สาธุทูสา
ดูจ้ะ ยุ่ง
พูดมันออกมา
อิหยังแหน่อันนั้นนะ
ก็สิมีขนม
อารมณ์บอกนี่นะ
เผาแกเผากินเผาเบิดเราสิได้ส่งใหม่แล้ววะ
อ๋อ จัดไปสิอ้ายตัวนี้เราจะแซ่บ มากล้วยเด้มากล้วยตาก อืม เบื่ออะไรลุงพี่ ยานะ เบื่อแห้ง เบื่อแทนฮอนอีพอ อืมเบื่อแทนเล่า
เอาบัว
อืมจะ
ปันกันคนละก่อน
มึงดูมาไอเจไส้แดกนี่
มาทางนี้
เนี่ยนั่น
โอ๊ยมาให้เหยียบกระเป๋ากู
จักแล้ว ขนมบ่เอ้ยนอน
จุ๊บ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 โอ๊ย
ขนมบัว
กี่ร้อยเอา จอเทียนคิวเนี่ยไปพิมพ์ไปละ ร้อยไปมันเนี่ย
โอ๊ย โอ้ยนี่
ยาลดไข้แก้ ไอ
ขนม
โอ้มี ตาม
ในไซอันแป้งนัวนะหลวงพี่คือเพนมี
ป้าเว้ย ตกใจหนาจะโคงมันก็มันดำแห้งเหรอวะ
บื้อ
โคตร พี่น้องเอ้ย
หาก็มาเห็น หาก็มาเห็นหน้าเจ้าของ
งาเห็นหนาจะโคงภายในสองเดือนรู้
ตั้งไว้ลูก
โหดโพ
ในสายแนวกินได้นะ
แทนกินได้ไหมแทน
โซล่าผักกาดดองเค็ม
หลวงพี่ คือมีแต่พยาพาราแทนเห็นว่าก็ได้
เห็นว่าปวดหัวกระเดอ
เห็นว่าปวดหัวก็ได้ให้ยาพาราบ่
อ๋ออ๋อ
ไม่ลงมือหลานแล้วบอกฝากกินนอนแล้วว่าพูดมากใช่ไหมเนาะ
เอาลงมาลงแก่
พูดมากนี่สิฝากไปให้หลายๆแล้วว่ะ
เลิกไป แกะบักดำก่อน
แม่บอกเทนมันเว่าร้ายที่ขายหัวแม่มันกินบอกว่าเต็ม
อืม
วันนั้นมีการเสื่องข้างล่างอีกได้
บ่มีแต่น้ำเนาะอยากตกกินน้ำ
อะไรเลือกบ่ได้โอ้ย โอ้บ่รอดบ่
ขอบคุณเด้อลุงพี่
เอ้าไม่จ่ายวันนี้ มึงดู
เอาพี่จ่าย
จึ๊บจึ๊บจึ๊บเอาลูกมา
พี่
อะไร
พี่น้องเอ้ยพระ ลุงกี่พารากับแพงกับพ่อแพงกล่องกับพ่อกล่อง
กินแล้ว โอ้ใช่ล่ะ
กินมาพี่มากินมา
สเต็ก
เอาโบแมนพาราบัดนี้
แฟงแถว
อืม เอาดีคอนเจน
เออพอดีกูจะกินเนี่ยมันนอนนี่มันจะได้แล้วตั้งสามเม็ดนี่
บัวลอยกินละเตียนะ
กินยาเก็บแพ้หุ่นอยากนอน
บ่มีที่เก็บแผลแล้วบอกให้เก็บแผลมานี่
ฝ้าวกินฝ้าวเบิร์ดแมันบอ
เขากินพาเบิร์แล้ววันจะส่งมาให้ใหม่แล้ววะ
ขอบพระคุณล่วงหน้าครับ
เออ
โอ้ยลูกข่อยจะกินยังหึ
อะไรอันอันลาดวันเอ้ย
กินอะไรยังอ่ะ
ลาดวัน
มาเลยนะ
ลาดมาหาป้าเร็ว
อ๋อ
อยากแห้ง นี่ไง
โอ้ย
มาแค่มันกินยังกินไป
พี่น้อยยับเข้ามาพี่
ไม่ใช่กินยังมีแต่จับจับ
อืมยับเข้ามานั่งพี่
เอาออกไหมเอาจากนั้นเลย
จับตัวนั้น
ว่าอยู่
จับตัวนั้นจับตัวนี้อยู่หั่นน่ะ
ไปว่า
ป้าจะขวมหัวเอื่อยเลย เอาไปเลย
จับตัวนั้นจับตัวนี้บ่ได้ยังลูกกูน่ะ
นี่นั่งนั่ง
จักสิกินตัวใด
เอามา
กล่องนี้เป็นแมงกะเบือ
สบายดีพี่น้องกัน
กล่องนี้เป็นแมงกระเบื้อ
มันคือดำเลย
แม่บ่กินขนมอันนี้
นี่
นี่
บ่กินติลอย
เต้นหนาว รวมเป็นน้ำหนาเขาดำเนาะ
อืม
โอ้ย รู้สึกจะโคตรโคนะนายนอนเนี่ย แล้วนะนะ
มึงไปมาให้น้องแทนกินน้ำไหมลูก
เจ้ากาเจ้าการให้เขาเจ้าผาเคียมให้ท่านะ
ฝากกินหมาข้าวให้ท่าเด้อมันพี่น้องเด้อ เอาเลยเนาะ
อันยังอันนี้เนาะ
เอาไปกินอะไร
เอาลูกอ่ะ
กินยังส่งกินยัง
กินยังให้ตัวน่ะ
มาจ้าให้ มันจะเลือกเอา
นี่ไอฮิป ไอฮิปนี่มันเป็นนั่นนี่
แปะโก้ย
มึงรู้บอกแทนเนี่ยนะเจ๊
กล่องปิด
เงียนหนา
โหด คือ <coughs> ให้กูกินน้ำแน่ผู้จัก กินอ่างนะ
มาจากไรกินมาจากไรกินลูกนะ
นี่มันเป็นนั่นนี่
มันเป็นยังตุ่มส่ง
อันยังอันนี้เนาะ
เช็คแล้ว
กิน
ไว้ส่งจะอ่านกินล่ะ มาเจ้าไหม เลือกเอา
ยุย ยุย
ลงมา
นี่
กูบ่อาบน้ำเลย
กาแฟ
กาแฟ
เอาอะไร
กาแฟเออนอน
ตั้งตรงนั้นเลย
กาแฟลูกขมวนบ่
จากแล้ว
นี่แต่ขนมเนาะ ใส่ละแป้งนัว
อ๋อ
ลุงพี่
ตำนัว
มาได้แล้วเด้อบ่ได้แป้งนัวเนี่ย
ผ่ามันด่วนเลยบ่ อืม
น้องแทนจะเอาตัวใดลูก
ยังเฮ้ย
หืม
กาแฟไอ้นี่วะ
ทิ้งนะให้ทิ้งที่ไหน เลย ลูกเจ๊สายแดก
นางคือบ่ให้เอื้อยกินน้ำ
สเต็กไม่เลือก
หืม เอื้อยหลานนะ อ๋อ
เอาบ่นี่นะ
ในเรือนมันก็มี
เฮ้ย
อืม
ได้เลยบ่เอาเงินเราก็มี
ลูกเจ๊สายแดกนะถึงว่าเอาเงินเราก็มีบ่
แม่ของเฮาเลย
เงียบ
เอา
แม่ของเฮาดิ
ห่วยพัดลมนั่นคือมันดับวะ
ของเฮาอีบัวเอาไปแล้วนี่
จะมีจังกันเลย
นี่มันเป็นอันเนี้ยนี่มันเป็นแบบนี้
อ๋อสมเด็จโอ้
มันเป็นอันมันโบแมนโดดอัน
โซร่า
นี่
อะไรนะ
แอปเปิ้ลสม
อากาศดอง ไปที่นี่ก่อน ลมใส่อันอันอันนี้ซะ
พี่ลูกพี่
เอานะเจ้านี่เราพี่น้องเลย พารา
โอ้ย
ลูกพี่กับกระโพดกระโพดเลย
เฮ้ยปันปันหน่อยเด้อเฮ้ย
ฮะ
ปันหน่อยเด้อยา
พารานะ
อืมมันก็สิตายให้กัน
เอาพี่น้องเจ๊ยามันก็จะตาย
ขวดน้อยนะ สวยจัง แต่ว่ามัน
น้ำมามันฝรั่งนะลูกกิน
อยากแก้ไออย่างเดียว
อืม มันเกะไอ้ละปันมา
มึงบ่
อืมของเฮาเลย
อืมลูกลูก
เอาเจ๊ดัง
นั่งอยากนั่ง
อืม
ไว้แม่ของเจ้าน่ะ
พาราบนเอาบ่
เอาเลย อยากให้กินแต่สี่กับห้าเอาไป
กินมันตายไปโลด
บางอีคือประมาณบอกมันภาษา
เจ็บยาไง
โต๊ะสกินยังมาทันเป็นนะพี่น้องก็ค่าอยู่ตอนนี้น้องแทนเด้อน้องพี่เด้อจะเบิ่งเอาเด้อ อย่าสิหาว่าแม่บอกเคนคือบ่ให้บอกเคนกินน้ำ
อืม
เบิ่งเอาไว้
โอ้ยลูกลูกแน่
บอกลูกไฟร้านมัน
ลูกบ่ได้
ได้นั่นเอาบ่ได้เนี่ย
อืม อยากได้กับพวกยาพุ่น
เจ้ากับงวดหน้าเจ้าก็ผากมาละลายโหลดซองล่างโหลดเด้องวดหน้าหลวงพี่เด้อ
แก้วหรือขาที่แกงไม่ทั้งสองคนเมียก็ได้มาใหม่ตรง
ต้มมาม่ากินบ่
บัวมึงเอาขนมกูไป
อันน่ะ
ขนมยัง
ขนมอยู่ในนี่
คือบ่โทษบางอีมากินขนม
ไปสิฮู้ว่ามันใส่ละ
อืม
เอาโทรศัพท์ให้ป้าในอยเธอเมื่อกี้ก่อน
มึงฮะ
โทรหาอีหน่อยลูก
มันบ่มาแล้วกับบูบ่ทันสามมื้อ
เอานั่งมาบ่ไก่นั่งไก่บ่ได้ติ
สามมื้อ
อืม
เอาคอลงสิเป็นยัง
คอนจะบ่อยากมาสามมื้อบอกแล้ว
เอา
อืม
เอาลูกอ่ะ
เก็บไว้ให้มันเถอะจะได้ให้มันก็ได้ เราเอาเอาเอาจะไปกินกับแม่ไหม ไป
เด้อมาล้างมือ
อืม
เอาให้เอาให้ปูฮิปนะลูกเอาให้ปู
ลงมาเลยบ่ เบิ่งที่ลองกินมันก็แซ่บๆให้หลวงพี่พามาอีก เอ้ย
ตามอีก เด็กๆแซ่บบอ
นั่นนะเจ้ากันเฮา
โอ้ยบอกกับบาปอะไรมึงก็ได้ กูเอาแต่พันโอ
ไปนอนได้เสื่องขนมห่อเดียวกับเขาหลักไปซะ
เอาแต่พันโอกับอันสแลปแจ็ค
พันโออะแล้ว
บ่แม่นสแลปแจ็ค พันโอ
มุนมุน
นี่
อือ
อีเมลบอกไปฟัง
เบ้าแต่มันทะไล
จะพาเด็ดไพ่
โอ้ยลูกผู้ขากินยังบ่ได้เพียง
หลวงพี่มึง มันกำลังแกะกล่องขนมน้องแทนนะ
ขอบคุณความหลวงพี่
ขอบคุณอะไรเด้อแล้วก็จะลืมมาส่งมาให้ในเงินหนา บ่ได้เมื่อง่ายดอกเฮาน่ะ
มีบอลลงเหรอ
นี่มันลงแล้ว
ของเนี่ย บ่ยาก
เนาะนั่งไว้นะ
บ่ยากความไปเอาอยู่ไทยอีก
บ่ยากกว่าไปเอา
นั่งไว้อย่าลานลง
<coughs> ว้าย
เอาให้ยาลูก
มันมาแม่นแต่ว่าร้านกินเด้อนี่หลวงพี่จะเบิ่ง มันก็กิน
กล้วย
อืม
เอาก็ของข่อยเป็นบอกเป็นคนบอกให้เจ้าส่งมาให้เขากินเอา
เอา
บ่แม่นร้านได้ลุงได้กินน่ะ
หลวงพี่ อืม
อืมร้านมันกินผลร้านมันก็กินที่มันทำบริษัทลุงผม
ก็บอกเลยเด้อว่าหลวงพี่ส่งขนมมาให้น้องกินแหน่
อืม
ลาไปเถอะเนาะ
อ่า
ลาเด้อพี่น้องเด้อก็จะดีแม่งเบิดสุขูทุกคนพอกันใหม่คลิปหน้าสบายดีพี่น้องไปแล้ว พี่ทางไหนบ่